If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
สำหรับที่ดินที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับเนื้อที่สองร้อยตารางวาที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับที่นี่สูงมากๆแล้วก็อยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับซึ่งแปลงนี้อยู่ใกล้ตลาดการเดินทางเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเพียงแค่สองนาทีก็ถึงแล้วนะครับที่นี่โครงการบ้านยุพราชครับซึ่งที่ดินในแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแปลงที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านพักอาศัยโดยที่ดินนะครับของเราจะเสมอกับถนนแปลงเนี่ยทำแนวรั้วขอบเขตให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีประตูด้านหน้านะครับที่สำคัญนะครับในเรื่องของน้ำประปามาแล้วน้ำประปาเนี่ยไหลแรงมากอันนี้เราเปิดยังไม่สุดนะครับผมเราพอเสร็จปุ๊บมาเปิดด้านหน้านี้โอ้ my god โอ้ยเย็นมากๆเลยอากาศร้อนๆแบบนี้หลังช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของไฟฟ้านะครับมีอยู่แล้วไฟสว่างสองทางเป็นโซลาร์เซลล์ให้นะครับสำหรับตอนนี้ตรงด้านเนี่ยเราจะเห็นว่าถนนอ่ะมันดูกว้างมากๆนะครับถ้าเกิดว่าผมเดินปุ๊บอ่าเหมือนหน้าปก The Beatles นะครับถนนเนี่ยกว้างถึงสิบเมตรเลยว้าวดูดีมากข้างหน้านะครับโครงการนี้จะติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทหนองชนางรางม่วงครับซึ่งถนนเส้นนี้สามารถวิ่งจากจอมบึงไปทะลุที่โพธารามก็ได้นะครับเราเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยจะเป็นซอยข้างโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับเลี้ยวจากซอยข้างโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับเข้ามา หนึ่งกิโลครึ่งจะเจอโครงการอยู่ด้านซ้ายมือนะครับด้านหน้าของโครงการมีบ้านปลูกสร้างแล้วถึงสามหลังนะครับถ้าเกิดว่าใครซื้อที่ดินของเราแล้วแล้วอยากจะปลูกสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวผมมีทีมช่างแนะนำให้นะครับปลูกสร้างบ้านเหมือนกับด้านหน้าเลยก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับอยู่ที่นี่นะครับเรื่องของกินเนี่ยไม่ลำบากเลยถ้าเกิดเราไม่อยากเข้าตลาดกดในแอป เซเว่น อีเลฟเว่น เลยครับห่างจากเรากิโลครึ่งเขาปื๊ดป๊าดมาส่งถึงหน้าบ้านนะครับอ่ะเรามาดูที่ดินของเราดีกว่า ประตูไหลลื่นมาก อันนี้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนมาสไลด์ที่เราทำไว้ให้นะครับเทแลมคอนกรีตลงมาแล้วเรียบร้อยวันนี้ครับฝนไม่ตกเพราะว่าเมื่อวานนี้ตกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะดูดีดูเรียบมากเลยนะครับที่ดินนะครับก็จะเป็นพื้นที่ดินแบบเรียบๆเลยลูกค้าไม่ต้องถมเพิ่มก็ได้หรือใครอยากจะมาถมเพิ่มอันนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับแปลงนี้เป็นแปลงสวยนะครับเพราะว่าแปลงเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะหันหน้านะครับไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ดินในโครงการเนี่ยต้องบอกว่าเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับถึงแปดสิบสองเมตรน้ำไม่ท่วมแน่นอนพื้นที่บริเวณรอบข้างเนี่ยจะต่ำกว่าเราเยอะนะครับของเราจะอยู่บนที่สูงเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะไหลไปตามธรรมชาตินะครับและที่แน่นอนไม่เหงาข้างหน้ามีเพื่อนบ้านที่สร้างใหม่ตามหลังเพื่อนบ้านดั้งเดิมอยู่ตามแนวริมถนนแล้วก็มีหมู่บ้านใหญ่ๆเช่นหมู่บ้านวัฒนาหมู่บ้านเนรมิตมาสร้างอยู่ใกล้ๆตรงเขตเนี่ยเป็นเขตชุมชนเลยนะครับไม่งั้นนะครับเซเว่นจะไม่มาตั้งใกล้ๆเราแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรใช่ไหมครับเนี่ยครับบริเวณที่ดินเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ แปลงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนื้อที่ครับอยู่ที่สองร้อยตารางวานะครับเหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านเราปลูกสร้างบ้านขนาดประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับก็จะเหลือพื้นที่บริเวณล้อมรอบบ้านนะครับด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะมีแนวรั้วคาวบอยที่กั้นเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับด้านหลังในส่วนเนี้ยจะติดกับแปลงของเพื่อนบ้านซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ทำอาชีพทำไร่จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับซึ่งตรงด้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริเวณพื้นที่โอโซนสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของอากาศเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะครับแล้วแปลงนี้นะครับเราจะสังเกตว่าด้านหลังของทุกๆแปลงเนี่ยเราจะมีตัวเสาขึ้นมาสูงๆสีขาวเนี่ยครับอันนี้เป็นไฟฟ้าไฟสว่างสองทางนะครับที่เราติดตั้งไว้ให้ด้านหลังของทุกๆแปลงนะครับตอนพอตอนคืนเนี่ยมันก็จะสว่างปุ๊บขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้ดีกว่าทางด้านอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราหันหน้าออกแปลงที่ดินของเราจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะต้องบอกได้เลยว่าเป็นแปลงที่ดินนะครับที่ติดกับทางสาธารณะทางด้านเนี่ยจะมีความกว้างของถนนสาธารณะเนี่ยอยู่ประมาณราวๆสามเมตรนะครับสามเมตรใช้ทำอะไรเมื่อก่อนอ่ะเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางพื้นที่ไร่ใช่ไหมครับตรงเนี้ยเขาก็จะใช้เกวียนเรียกว่าทางเกวียนนะครับเข้าเข้าออกออกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ว่าไม่ได้มีคนใช้มากมันก็จะมีระยะรัศมีเหลือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้ทางด้านบริเวณริมตรงด้านนี้นะครับเราก็จะไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแปลงเนี่ยได้ถนนถึงสองด้านด้านหน้า ด้านข้างก่อนด้านข้างติดกับถนนสาธารณะตรงด้านนี้นะอันนี้กว้างประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็ทางเนี่ยออกไปปุ๊บด้านหน้าแปลงของเราก็ติดกับถนนคอนกรีตใช่ไหมครับซึ่งถนนคอนกรีตเนี่ยกว้างถึงสิบเมตรเราปลูกต้นไม้เนี่ยริมรั้วเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยครับดูพื้นที่เนี่ยโล่งกว้างขนาดนี้นะครับว้าวถือว่าดูดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรูปแปลงดีกว่านะครับที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีขนาดนะครับสองร้อยตารางวาโดยที่เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอแล้วก็แปลงนี้ครับด้านหน้าจะติดกับถนนคอนกรีตซึ่งถนนมีรัศมีกว้างถึงสิบเมตรนะครับเวลาเข้าออกนะครับรถสวนกันเนี่ยสบายมากๆเลยด้านหน้าหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของเราจะได้หน้ากว้างติดกับถนนเนี่ยถึงยี่สิบหกเมตรครับแล้วก็ความลึกนะครับจะอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะเป็นถนนสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าได้ถนนสองด้านส่วนด้านท้ายนะครับของแปลงเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรครับเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับราคาขายนะครับพร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นแล้วการเดินทางถ้าเกิดว่าเรามาจากกรุงเทพนะครับผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากถ้าเกิดว่าเรามาจากตรงเส้น ถนนเพชรเกษมหรือว่าตัวเมืองราชบุรีนะครับเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยก็ประมาณราวๆยี่สิบสี่กิโลเมตรขับรถมาตามเส้นจอมบึงเรื่อยๆหรือว่าถนนสามศูนย์แปดเจ็ดนะครับแล้วพอคุณมาเจอโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะครับให้ยูเทิร์นเลยนะครับพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซอยข้างโรงพยาบาลเข้ามาอีกประมาณราวๆสักกิโลครึ่งเท่านั้นเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไปตลาดนะครับที่นี่จะมีตลาดสดนะครับแล้วก็การเงินการธนาคารโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยแล้วก็สถานที่ราชการต่างๆเนี่ยเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นคนที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองเข้ามาชมดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่อยากจะได้คนปลูกสร้างบ้านเลยเนี่ยสามารถแจ้งทางเราได้เลยนะครับก็รูปแบบทางด้านหน้าโครงการก็มีอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่สนใจนะครับในที่ดินผืนนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับตามที่ขึ้น คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับท้ายที่สุดนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามในช่องทาง YouTube นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะไม่พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย